สวัสดีค่ะ Good morning ค่ะ oh my god สภาพเป็นศพเลยฉัน ไม่ต้องมาดูพี่พิมพ์มากนะคะ พี่พิมพ์น่ากลัวค่ะช่วง สิคะอากาศหนาวมากเลยก็เลยต้องเปิดเตาผิงนะคะ ค่ะตื่นเช้ามานะคะ ก็นี่ค่ะทำสตรอเบอรี่ compote นะคะ ก็จะมีสตรอเบอรี่สดนะคะ เอาไปใส่ใน หม้อแล้วก็มีน้ำมีน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งอยากให้มันเชื่อมๆเราก็ต้องใส่แป้งข้าวโพดนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ คนลงไปอย่างนี้ค่ะ การทำแบบสดๆง่ายๆค่ะ ไม่ยากค่ะ เอาไว้ทานกับพวกวาฟเฟิลอะไรตอนเช้าอย่างเงี้ยค่ะ เพราะทุกทีพี่พิมจะไม่ทานเช้า แต่วันนี้เกิดอาการแบบว่า ความเป็นแม่ครัวนะคะ อยากเข้าค่ะ ครัวคุณภีม คนหลายคนอยากถามว่า อยากทานหายเห็นทำอาหารฝรั่งฝรั่ง แต่วันนี้ก็ทำ breakfast ให้ทานแล้วกันนะคะ ตอนนี้เราก็ต้องปิดไฟค่ะ เห็นไหมคะ มันก็จะเชื่อม มันก็จะอย่างเงี้ยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของทางค่ะ ในนี้ก็จะมี 2 eggs นะคะ ไข่ แล้วก็ น้ำมันใส่ไปสักช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมันพืช เสร็จแล้วเราก็ใส่นม 8 ถึง 11 แพนเค้กก็จะใช้นมประมาณ 1 คัพนะคะ ไข่ 2 ฟอง น้ำมัน เสร็จแล้วก็มิลก็ประมาณเศษ2ส่วน3นะคะ ใส่ลงไปในนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องตีให้เข้ากันนะคะ โอเคค่ะ ค่ะนี่นมค่ะ ใส่ไปค่ะ 1 คัพนะคะ แล้วก็อีกเศษ1ส่วน4ค่ะ โอเคค่ะ 1 คัพของแป้งนะคะ ค่ะ 2 คัพค่ะ ตอนนี้เราก็คนค่ะ ใครจะใช้เครื่องก็ได้ค่ะ แต่คงไม่ต้องค่ะ แค่สมบัติทำวาฟเฟิลกับแพนเค้กกินตอนเช้านะคะ ไม่ต้องให้วุ่นวาย ไม่มีน้ำปลา ไม่มีผงชูรสนะคะ เช้านี้ อุ้ย พี่ไม่เคยใส่ค่ะผงชูรส เพราะบ้านพี่พิมพ์ไม่ทานค่ะ ค่ะ คนไปตีไปนะคะ ค่ะ ผสมแป้งลงไปจนให้มันหนืดนะคะ แป้งสำหรับทำอีตัววัฟเฟิลหรือตัวทำอันนี้ค่ะ หาซื้อได้ตามท้องตลาดนะคะ ให้มันหนืดอย่างเงี้ยค่ะ เข้าใจไหมคะ เดี๋ยวให้มันเละเป็นน้ำเกินนะคะ โอเคค่ะ นี่เป็นเครื่องทำขนมรุ่นโบราณมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราต้องรอมัน heat นะคะ จนไฟนี้หายไปนะคะ โอเคนะคะ นี่จะเป็นการทำวัฟเฟิลหรือทำแพนเค้ก แต่วันนี้เราจะทำวัฟเฟิลแทนนะคะ เดี๋ยวเช้าๆถูบ้านเสร็จเห็นไหมคะไม่ได้เมานะคะเดี๋ยวเตรียมตัวค่ะ นี่ค่ะ อ๋อหีอุ้ยตายละ พูดไม่สุภาพออกสื่อนะคะ KAREN PEEM นี่ค่ะเดี๋ยวเราก็จะถูบ้านด้วยตัวนี้นะคะ ทุกทีพี่พิมจะใช้เป็นแบบ steam mop มาค่ะแต่ผมก็ไม่เป็นไรค่ะโอ้ผมไม่สวยเลยเดี๋ยวจะม้วนผมให้ดูด้วยแล้วกันนะ โอเคค่ะเจอกันคาวิเดส ค่ะนี่ก็เป็นสตรอเบอรี่ compote เสร็จเรียบร้อยนะคะก็จะหนืดๆอย่างนี้เห็นไหมคะเอาไว้ราดหน้า เขาเรียกว่าอะไรนะคะ วัฟเฟิลนะคะพี่พิมจะไม่ให้หวานมากค่ะพี่พิมจะทำออกรสชาติแบบสตรอเบอรี่ให้มากที่สุดใส่น้ำตาลน้อยที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคค่ะลองทำทานกันนะคะถ้าสตรอเบอรี่แพงก็ซื้อพวกแอปเปิลเลยมาทำก็ได้ค่ะ ค่ะตอนนี้ไฟก็หายไปนะคะพี่พิมพ์ก็จะเปิดนะคะสามีจะเป็นคนหยอดพิมพ์นะคะ นี่ค่ะก็เทลงไปอย่างเงี้ยค่ะทำขนมตะข่ายบ้านเรานั่นเองค่ะฝรั่งดัดจริตเรียกว่าวัฟเฟิลค่ะ อย่าเทเต็มนะคะ เราก็ปิดค่ะ โอเคค่ะ คราวนี้มันก็จะ pop up ขึ้นเห็นไหมคะ จากที่ขอบมันวืบเห็นไหมดูดีๆนะคะมันจะพองขึ้นเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม อายหม้อมากหม้อเก่ามากนะก็มันใช้งานไปแล้วเนาะจะอายทำไมดัดจริตอีพีม นี่ค่ะอาหารโปรดของพวกนางค่ะนางชอบกันมากเลยค่ะวอฟเฟิลนางจะไม่ไปไหนค่ะเดี๋ยวดูนางกินกันนะคะอีนางวิกกี้นะคะตัวดีเลยค่ะ ค่ะตอนนี้ไฟมันก็ออกมาอีกครั้งหลังจากที่เราใส่ไปนะคะถ้าไฟหายไปนะคะก็คือประมาณนั้นค่ะก็เตรียมตัวเอาออกนะคะ แต่ต้องใช้ประสบการณ์นิดนึงนะคะเหมือนเราทำกับข้าวค่ะอย่าม่งอย่าไหม้ปิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะดมเอาค่ะจมูกต้องดี โอเคค่ะ ครัวคุณภีมค่ะวันนี้มาแบบ Good morning จริงๆค่ะเห็นไหมคะกับน้อง Waffle ค่ะกับ Strawberry Compost Rice Strawberry Compost อ่าฮะค่ะ แมวนุ่นก็ซักผ้าโอ้ยเหนื่อยมากเลยค่ะชีวิตแจ๋ว เห็นไหมคะอยู่นี่เราต้องทำทุกอย่างนะคะแบบว่า แต่เราไม่ได้มาเป็นคนใช้นะคะเคลียร์ก่อนนะคะคือว่าสามีพี่พิมพ์จะเป็นคนดูดฝุ่นสามีพี่พิมพ์จะทำ laundry พี่พิมพ์จะเป็นคนถูพื้นพี่พิมพ์จะคอยปัดฝุ่นทำนั่นทำนี่ตกแต่งบ้าน หน้าที่ laundry สามีพี่พิมพ์จะทำค่ะทำเครื่องเสื้อผ้าต่างๆแต่เสื้อผ้าสวยๆแกจะไม่แตะค่ะเพราะแกรู้ว่าพี่พิมพ์จะต้องส่งซักแห้งอย่างเดียวเข้าใจไหมคะ เล่าชีวิตช่วงเช้าๆค่ะแกไม่อยากออกสื่อค่ะบอกไว้ก่อนเลยนะคะ โอเคค่ะตอนนี้ที่อเมริกาตอนเช้าก็9 โมงเช้าพอดีเลยค่ะโอ้โหไปตลาดคงเที่ยงครึ่งบ่ายพอดีละค่ะกว่าจะทำอะไรเสร็จเพราะลำไยค่ะ ค่ะตอนนี้ไฟก็หายไปแล้วค่ะเราก็มาเปิดนางค่ะว้าว oh my gosh เราก็ใช้ส้อม แตะ แล้วก็เลื่อนมาค่ะสวยงาม ค่ะ อันนี้ก็พิมพ์ต่อไปค่ะ ก็อย่าเทเต็มนะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะต้องพองตัวค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ปิดฝา อีกครั้งหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไฟมันก็จะเด้งกลับขึ้นมา เห็นไหมคะ มันก็จะเริ่มพองขึ้นเห็นไหม เห็นไหมเห็นฝา โอเคไหมนี่คือการแตกตัวแล้วมันก็จะเยิ้มเห็นไหมไฟก็จะออก โอเคค่ะ แยก ค่ะ นี่ก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ ใครกินมากก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ ใครทานน้อยๆเกินก็จะเป็นสตรอเบอรี่ค่ะ ก็ตักราดไปค่ะ ใครจะทำเป็นแบบบลูเบอรี่ก็ได้นะคะ ใครจะทำเป็นพีชเป็นอะไรก็ได้ค่ะ แล้วแต่นะคะผลไม้ค่ะ รสชาติแบบ แต่พวกเบอร์รี่จะอร่อยสุดสำหรับพี่พิมพ์นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะ homemade ค่ะ ค่ะ ก็เป็นวัฟเฟิลสตรอเบอรี่ compote นะคะ ก็เป็น homemade นะคะ ทานกัน ก็ใครจะใส่ butter ก็ได้นะคะ หรือว่าใครจะใส่เป็นแบบไซรัปแบบฝรั่งเขาทานกัน แต่พี่ๆไม่ชอบค่ะ กลิ่นมันแปลกๆพี่มีอะไรที่เป็นแบบ healthy สุขภาพดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ ร้อนๆตอนเช้าก่อนที่เราจะไปเป็นแจ่วนะคะ สตรอเบอรี่ compote จะไม่หวานมากค่ะ ใครอยากหวานใครก็ต้องใส่น้ำตาล แต่พี่มันจะไม่ใส่มาก ใส่นิดเดียวแค่นั้นนะคะ ให้พี่ชอบรสชาติของสตรอเบอรี่มันจะเปรี้ยวๆค่ะ ค่ะ สตรอเบอรี่ on top อย่างนี้นะคะ แล้วก็ ดูผู้ช่วย ลีโอก็อยาก วิกกี้ก็อยาก โรซี่ก็อยาก โอ้ย อยู่รอบๆมามีไปหมดทุกคนอยากกินเห็นไหมคะ สามสาวเล่าเรื่อง เค้กค่ะ พี่พิมขอตัวอยากเห็นวิกกี้กินใช่ไหม อ่ะวิกกี้โรซี่ อ่ะ เห็นไหมล่ะ นางๆกินค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย